สำบายครับจะรถบ่ต้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ FC สาวน้อยที่เคารพรักสุขุสุขคนครับพี่น้อง
จะรถบ่ต้องเฮ็ดหยัง
มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วครับ อัปเดตอัปเดตอัปเดต อัปเดตครับพี่น้อง โอ้ เฮ้ยยิ้มกล้าขึ้นสูงเลยเจ้าน่ะลงมาเด้อโตกเลยเฮ้ยยิ้มเอ้ย เออ <laughs> เอออย่าไปยองเล่าอย่าไปยองเล่า ขณะนี้เวลา
6 โมงแล้ว
4-6 โมงแลงแล้วพี่น้อง หมอนวดบ่ได้มาป่ะป้า
หมอนวดว่าท่านได้ ขึ้นมาแล้วมัน ท่านเสียมารถโดยสารลูกเขาก็บ่ให้มา
โอ้อยู่ไสครับเดี๋ยวนี้อยู่ไส
อยู่
สมุทรปราการบ่
รถตะโล
โอ้โหอยู่พัทยาโอ้ ตั้งแต่เมื่อนั้นยังไม่ได้ขึ้นมาเลยบ่ครับ
ฮะ
ตั้งแต่เมื่อนั้นมายังไม่ได้ขึ้นมาเลยบ่ โอ้
ขึ้นมาอยู่มาปีใหม่อยู่ปีใหม่แล้วเขาก็ลง
โอ้ ทีมงานนั่นช่างไพ่ครับนี่ครับป๋าอ้วนขับรถ10 ล้อครับ มาอัปเกรด ให้เบิ้งครับตอนนี้ครับเวลา16 โมงแล้วเวทีเป็นจังไดครับพี่น้อง อีกจักหน่อยก็มันจักหน่อยนี่ก็เดี๋ยวเขาก็สิซ้อมแล้วเนี่ย สวัสดีคุณนายเอมี่คนสวยสวัสดีป๋าอำนาจครับ โอ้พระจันทร์เต็มดวงได้บ่เนี่ยครับโอ้ เห็นไหมครับไกลๆครับพี่น้อง โอ้หัวหน้าซุกคือได้การเลยหัวหน้าซุกเลยปะ หัวหน้า คือบริการดีแต่ว่า บริการหลังการขายบ่ มาเด้อพี่น้องเด้อมาแลงนะครับทางออนไลน์นะครับเด้อ <laughs> เรียนเชิญทางออนไลน์เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เรียนเชิญมา หน้างานไม่ดีนะครับพี่น้อง <laughs> เออ ว้ายเขาประกาศให้หยังคือเอือเอือเอือเฮ้อ โอ้โรเบิร์ต ไปโรเบิร์ตขึ้นนะ แม่นบ่ให้ไปให้โรเบิร์ตขึ้น ใกล้แล้วพี่น้อง เหลืออีก บ่กี่ เหลืออีกบ่กี่แผ่นครับแผ่นนี้ก็สิแล้วแล้วพี่น้องนี่ หลังจากขึ้นป้ายโฆษณาแล้วแล้วก็ อันมุมแมลงตัวนี้ขึ้นแล้วก็แล้วครับนี่ครับบัดนี้ก็สิเหลือแต่เทสระบบครับ ส่วนนั้นลำโพงนี่ยังบ่ทันรู้อยู่ครับเพราะว่าจัก เพิ่นคุยกันจังไดครับ ว่าแต่ว่าลำโพงใหญ่นี่คือสิบ่ได้เอามาหรอกครับพี่น้อง เพิ่นสิเอาลำโพงตัวใดมา ไปสรุปแล้วลำโพงว่าไงสรุป ลำโพงรถลำโพงว่าไง ฮะเอาตัวนี้เลยมอนิเตอร์เลยโอ้มอนิเตอร์นี่ก็ดังพอแรงแล้วเนี่ย กระหึ่มเต็มที่แล้วเนี่ยครับ
อย่างไทยมีวันนั้น
เหมือนถ่าย MV วันนั้นใช่ไหมโอ้
นีลานีลาถึงแล้วนีลาทั้ง
มาเบิ่งไอ้ทางหลังเวทีจะหน่อยนะพี่น้อง เบื้องหลังเวทีจักหน่อยว่าทางหลังเวทีเป็นเฮ็ดหยังแน่พี่น้อง สวัสดีครับครูปอ ราศีจับนะครูปอนี่ จะทำอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย อยู่อั่น หม่องพักหมู่เก้าเขาก็ว่าแดนเซอร์ก็ทยอยมาหลายครับพี่น้อง แต่ว่าลุงตู่ก็ยังไม่ได้เข้าไปเบิ่งครับ เพราะว่าค่ายการให้งานอยู่ครับ เอา ครูเอ๋ ทำไมทรงผมเป็นอย่างนี้ล่ะครูเอ๋ทำอะไรมา
บวชจูงซื่อๆบวชจูงยายแกเสีย
บวชจูงอะไร บ่นึกว่าปกติแต่ว่าลุงตู่เขาจะเรียกบวชหาย่าบ่
ไม่รู้อ่ะประเพณีเรียกไม่เหมือนกัน
อันนี้เขาเรียกบวชจูงบ่โอ้
ใช่ บวชจูง
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ อยู่ไหนนะครับ
เป็น อยู่บ้านนั่นแหละเป็นแม่ของพี่สะใภ้อยู่ร้อยเอ็ดนั่นแหละ
บ้านไหนครับ อยู่ละเอียดนะครับอ๋อ
ใช่ เมื่อไม่กี่วันนี้เองวันอาทิตย์ที่แล้วช่วง
อ๋อ
ประมาณอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
ครับผม เอาอันนี้ไม่มีไฟมันจะเห็นอยู่บ่นะ แคนตาลูปไม่มีไฟจะเห็นอยู่บ่เนี่ย
อะไรนะคะ
ทำไมไม่มีไฟล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเขามาติดหางนกน่าจะตอนเย็นๆนั่นแหละค่ะ
บ่ โอ้ ทีมงานในลงฟรีหรือว่ายังไงเนี่ย
ไม่เรื่องของตัวเองลง
เลือกของตัวเองบ่
ใช่ค่ะ
เอาแล้วเพื่อนมาเยอะหรือยังเนี่ย
ก็เยอะแล้วค่ะ
ทำไมไม่เห็นมีคนโอ้แสดงวันนี้วันที่27อยู่เนาะต้องพรุ่งนี้นั่นแหละ
นู่นแหละลงประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งอ่ะเริ่มออกมา
อ๋อ
เออเอาลงไม่เอาไม่ลง
ตอนนี้กะแดนเซอร์บางส่วนกะ กำลังมาพากันหาของเจ้าของครับ หลังจากที่ว่าไปหลายมือจ้าของเจ้าของอยู่ไสกำลังรอหาอยู่ครับตอนนี้ครับ ส่วนของพยุทธกะยังไม่มีการเคลื่อนไหวอยู่พยุทธครับ คิวเป็นซีนะครับ แผนกไฟกำลังติดระบบไฟอยู่ครับ สวัสดีน้องอ้ำคนสวย
ค่ะ
เห็นหรือยังของตัวเองนะ
เห็นแล้วค่ะน่าจะอยู่บนรถจ้ะ
บ่ ทำเสียงหวานกว่านี้ไม่ได้เหรอครับ
ได้นิดนึงค่ะ
บ่ <laughs> เมื่อกี้ไปอยู่ไหนมาเมื่อกี้เนี่ย
อยู่บ้านค่ะ
อยู่บ้านที่ไหน
ที่โกสุม
บ่เอาบ้านอยู่โกสุมตัว
ใช่ค่ะ
เอา นึกว่าอยู่แถวๆพัทยาเนี่ย
บ้าไม่ใช่
เอางวดก่อนเนี่ยบอกว่าอยู่พัทยาเหรอไปทำงานบ่
ค่ะ ไปเล่นไปเที่ยวเฉยๆค่ะ
โอ้ นึกว่าเป็นคนแถววัน
ไม่ <chuckles>
นู่น ที่แท้คนบ้านเดียวกันเนี่ยโกสุม
จ้าก็โกสุม
อันนี้ล่ะคนนี้เดี๋ยว น้องอะไรเนี่ย
แพลวค่ะ
โอ้โหเสียงก็หวานเลย <laughs> เป็นไงอยู่บ้านทำอะไรไหม
ก็ บ่ได้เฮ็ดหยังจ้ะอยู่บ้านก็ธรรมดา
อยู่บ้านไหนในโกสุมเหมือนกันบ่
อยู่ยโสจ้ะอำเภอเลิง
อยู่ยโส โอ้กักตัวไหมอยู่ยโส
บ่จ้ะปลอด
ปอดบ่
พื้นที่สีเขียว
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด น้องนายหางเครื่องโอ้เสียงหวานดีครับสองสาวนะครับ น้องอะไรนะน้องอ้ำกับน้องแพรว
อ้ามกับแพลวค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับ ตามมาพี่น้อง เบิ่งลงครัวจะน้อยครับ จะน้อยเป็นลุงตู่ก็สิได้ อันนั้นป้าหน่อยโทรมาให้ไป ซื้อของก็สิขายลูกชิ้นในแมลงสั่นโอ้ย หาเรื่องให้ยากอีกแล้วว่ะ หาเรื่องยากเหรอ ขายลูกชิ้นนะบัดนี้ สวัสดีแม่บุญคนสวย ไม่ได้ยินแม่บุญตั้งหลายเดือนแล้ว รู้สึกว่าหน้าตาอิ่มเอิบนะนี่ มีราศีขึ้นนี่ ใช้ครีมอะไรนี่
จะว่าอ้วนก็ว่าเหอะ
ใช้ครีมอะไร
ใช้ครีมในแก้มไหม
ใช่ไหม เออ ราศีจับขึ้นนะนี่
เหรอ
อ๋อใช้ครีมนี้ราศีจับเลยบอก
เออ ครีมอะไร
แคร์ครีม
ยี่ห้ออะไร ยี่ห้ออะไร
เมลัสแคร์ครีม
บอกลุงตู่เนาะ ไม่ได้ใช้ครีมเขาได้ใช้อะไรนะไอ้
ลุงตู่
ใบมะยม ไอ้ไม่ใช่ใบมะยม ใบมะละกอนะ กับผักตำลึง ขยี้ขยี้เข้ากัน แล้วก็มาหมักใส่ไข่ เพิ่งจะทำ 3 วันเนี่ย เข้าไปดูในคลิปของไอ้อีสานบ่จ้านะ เขาแนะนำมา ก็เลยลองทำดูนะครับ ก็รู้สึกว่า
ได้ผลใช่ไหม
ได้ผลอยู่นิดนึงครับ
แต่ว่าจะไปถือยางมาคุ้งเด้อล่ะสิ
โปรดติดตามตอนต่อไป เขาก็เอายางมาใส่
ขาวอีหลีเด้เนี่ย เราขาวอีหลีเด้
เออ
ขาวคือคนแบบบ่ได้เฮ็ดเวียก บ่ได้ตากแดดอ่ะ
บ่ วันนี้ทำอะไรกินครับ
ขาวอยู่บ่ลุงตู่
ราศีจับ ราศีจับ
ออมเครื่องใน ขาวเหรอ
ราศีจับ จริงๆนะ สี
ไปตัดอ้อยขาวว่ากลับไปนี่จะไปบอกบ้านเมียงให้
สีหน้า สีหน้านวลขึ้นนะ
เหรอ
ขนาดไม่ได้แต่งหน้าเลยนี่
ไม่ใช่เหลืองเหรอ
ไม่เหลือง อ่อมไก่มาแล้วนะพี่น้อง อ่อมเครื่องในไก่
เครื่องในไก่
สวัสดีคุณนายดู ลูกชายไปไหนลูกชายนะ
โอ้ ลูกชายไปจะอยู่บ้านนะคะ
หมอไม่มาเล่นหมอลำหมอลำหมอ
กับมัน
<laughs> คุณนายอะไรนะนี่ คุณนายต้อง สาวพม่า พี่น้องสาวพม่านะครับนี่
สาวพม่าค่ะ
สาวพม่า <laughs> ว่าหยอกเพื่อนซื้อนะพี่น้อง เดี๋ยวหาว่า โอ้ สาวพม่าอีหลีนะ ว่าหยอกกันซื้อครับ
พม่าแล้วพม่าสิมาเตะ
ลง ติดใจแต่โรงครัวนะ แม่บุญ โรงครัวน่ะสุดยอดเนาะ สะอาดสะอ้านเนาะ กว้างใหญ่ไพศาลเนาะ ขาดแต่โต๊ะกินข้าวเนาะ โอ้ ครับ ถ้าแต่โต๊ะกินข้าวสุดยอดเลยเนี่ย
กินข้าวกับขาดที่วาง
แก้มสกาวเดือน วันนั้นหาปลาได้เยอะไหม
เมื่อวานบอก
ได้จับคอเอียนไหม
อุ้ย
ไม่มีเอียนเลยเหรอ ไม่มี โอ้ย ว่าจะเอามาผัดเผ็ด <laughs> อันนี้จากใครเนี่ย ใครเนี่ย
ครับ
น้องอะไรครับ ครับ
น้องมี่ครับ
ฮะ
มี่
น้องมี่ โอ้ น้องมี่ ยังไม่ได้กลับบ้านเลยเนาะ
ครับ
อยู่ซอยนุ่มจั่วอยู่นี่เลยครับ
แม่นครับ
ครับ โอเค โอเค ไป เลาะเบิ่งเจ้าหน่อยพี่น้อง บรรยากาศตอนแลงๆ ครับ เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ย โอ้ ปลาก็สุดยอด มีผักกินเยอะแยะพี่น้อง นี่ แฟนคลับ FC เพิ่นแนะนำว่าให้ไปเอาไอ้บัวแดงมาปลูก น้ำจะได้ใสสะอาดสะอ้าน เพิ่นมาครับเนี่ย อันนี้คือหลังเวทีเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าเวทีสักหน่อยพี่น้อง ไปตามมา มา สวัสดีครับป๋าพงษ์
ครับ
เขาเฮ็ดหยังอยู่น่ะคนคือหลายนะครับ
ไหนครับ
มองทางห้องน้ำนะครับ
โอ้เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำเพิ่นสิแล้วเพิ่นกำลังได้ล้างอยู่
โอ้บ่แม่นแฟนคลับบ่ครับเขาเฮ็ดห้องน้ำครับ โอ้ โอ้เดินพระจันทร์เต็มดวงได้ไหมครับ โอ้ สุดยอดสุดยอด เฮ้อ มือกลองก็มาแล้วมือกลอง โอ้นิโนอินดี้จัดการเลยนิโนอินดี้ <laughs> เออ อืม เป็นอย่างน้อยสัมภาษณ์งานกันเนาะครับ ผู้ใหญ่บ้านกำลังสัมภาษณ์ บอสโจเฮ็ดหยังเนาะบอสโจ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาพ่อของปากของพ่อครับ ฝากพี่ฝากน้องสวัสดีก่อนครับพี่น้อง คือเก่าครับเบิ่งแล้วเมื่อแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงตู่นะครับ เจอกันคลิปหน้านะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปสวัสดีครับ